บขส.ใช้สิทธิ์เราชนะ ซื้อตั๋วโดยสารได้ทุกสถานีแล้ววันนี้ โทร 1490 ผู้โดยสารสามารถใช้สิทธิโครงการเราชนะ ชำระค่าโดยสารบขส.ได้ ณ ช่องจำหน่ายตั๋ว สถานีเดินรถ และจุดจอดรถโดยสารของบขส.ทั่วประเทศ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะสามารถใช้สิทธิ์พร้อมกันได้ เมื่อออกบัตรโดยสารเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถขอคืนตั๋วหรือแลกเป็นเงินสดได้ แต่สามารถเลื่อนการเดินทางได้ ไม่สามารถซื้อตั๋วโดยสารผ่านระบบออนไลน์และเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 ใครที่เดินทางบ่อยๆ ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้ลดค่าใช้จ่ายไปได้บ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นำข่าวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ